คันนี้คือในรุ่น จี ที Plus สีขาว หนึ่งสามเก้าเก้า หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ผมลดให้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับ ผมพามาดูอีกหนึ่งคันที่จัดแคมเปญจัดโปรโมชั่นเมื่อกี้เพิ่งเอาป้ายลงลด หนึ่งแสน วันนี้ผมลดให้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ใครที่อยากได้ inbox เข้ามาสอบถาม รุ่นนี้คือรุ่นอะไรมาเจาะรายละเอียดให้คร่าวๆครับ คันนี้คือในรุ่น จี ที Plus สีขาว หนึ่งสามเก้าเก้า หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังก์ชันที่มีในรถนะ standard เลย ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง เพราะเป็นปี เอ็ม วาย ยี่สิบสาม ระบบ เอฟ ซี เอ็ม นะครับ มีมาให้แน่ ๆ แล้วระบบ Adaptive Cruise Control ส่วน Standard นะครับ ของตัวรถเนี่ย ที่เป็นระบบ เอ บี เอส เอ บี ดี บี เอ ยังคงมี Standard ของตัวรถนะ ไม่ได้ถูกตัดทอน แล้วก็ยังคงมีดิสเบรกสี่ล้อมาให้พร้อมกับตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีครบทุกฟังก์ชันแล้ว ใครอยากเอาไปแต่งเพิ่มเติม อยากได้ส่วนลดแบบคุ้มๆ และเอาไปแต่งเพิ่มเติม คันนี้โคตรเหมาะจัดแคมเปญสุดพิเศษครับสำหรับ สาม คันสุดท้าย สีขาวทุกคันนะครับ ใครอยากได้นะ รถผลิตปี ยี่สิบสาม คศ ยี่สิบสาม อยากได้แบบคุ้มๆ ส่วนลดแบบจัดหนักจัดเต็ม เซ็นเซอร์กะระยะจอดด้านหลัง ฝาท้ายไฟฟ้า จอเพดาน เบาะปรับไฟฟ้าที่คนขับ เบาะหนัง ปุ่มสตาร์ทกุญแจ เค โอ เอส paddle shift บนพวงมาลัย กล้องมองภาพรอบคัน และแคมเปญลดอีกแสนเจ็ดราคาเต็ม หนึ่งสามเก้าเก้า นะ ผมจิ้มราคาตัวเลขให้ดู หนึ่งสามเก้าเก้า ลดไปเลยแสนเจ็ด หนึ่งสามเก้าเก้า ลดแสนเจ็ดนะครับ หนึ่งสองสองเก้า คือราคาสุทธินะตอนนี้นะครับ ใครที่มองหาอยู่จะไปดูที่เป็น second hand ที่เป็นตัวรถยนต์มือ สอง คันนี้น่าจะเป็นทางเลือกได้ เพราะราคาชนกับตัวรถยนต์มือ สอง เลย ถ้าคิดคำนวณ แวต จริง ๆ เราได้ป้ายแดง warranty ตัวรถมั่นใจได้ เพราะเป็นรถใหม่ ยังไม่ถูกใช้งานใด ๆ มาทั้งสิ้น และดันเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ฟังก์ชันน่าใช้อะใครที่หาใช้อยู่นะ รุ่นนี้คุ้มเลย ผมมีตอนนี้จัดโปรอยู่ สาม คันนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ inbox เข้ามาสอบถามกันได้ ไปจัดชุดแต่งใส่ล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้ว ทำตัวรอบคันให้เป็น Elite Edition กระจังหน้าดำหลังคาดำ กระจกมองข้างดำ สามารถทำได้ เพราะอุปกรณ์ standard ประกันชั้นหนึ่งกับป้ายพยางพรมฟิล์มกันสาดคูปองฟรีค่าแรงน้ำมันกล้องติดหน้ารถผมแถมให้ standard อยู่แล้วนะครับแสนเจ็ดสามารถทอนเป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่อยากได้ได้เลยล้อแม็กอยากได้ล้อแม็กมาเปลี่ยนเอา หรืออยากได้ขับแบบเดิมๆแบบ clean clean แบบนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกันลดไปเลยแสนเจ็ดใครอยากได้อุปกรณ์ตกแต่งมาหักจากแสนเจ็ดไปได้เลยครับ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ทุกๆช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกๆช่องทางนะครับ ไลน์แอด Fanpage เบอร์โทรศัพท์นะครับสามารถโทรหากันได้โดยตรงได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อมีประมาณนี้ รูปแบบการซื้อขายนะครับสามขั้นตอนจะง่ายๆนะครับจองเข้าบัญชีบริษัทได้เลย แล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์อยู่ภูมิภาคไหนก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ อยู่เหนือไปเหนืออยู่ใต้ไปใต้อยู่อีสานไปอีสานมีไฟแนนซ์ครอบคลุมทุก ๆ จังหวัดครับพอหลังจากไฟแนนซ์ผ่านแล้วครับสามารถนัดวันรับรถได้นะครับสามารถให้เราเนี่ยขับไปส่งตามภูมิภาคต่างๆ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ใครที่อยากได้มาพูดคุยรายละเอียดได้นะครับ มีจำนวนจำกัด ใครที่หาคุ้มคุ้มคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้ รายละเอียดประมาณนี้อย่าลืมนะครับ มีจำนวนจำกัด